สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม นี่ก็เข้าไปอบรม JO2 นะครับ นำบอสโจ แต่ว่าถือโอกาสไปพร้อมอีหล่านะครับ เพราะว่าพักที่เดียวกันนะครับ ก็มาได้นะครับ ก็เป็นการเรียนรู้ ผมบอกว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ การเรียนรู้บ่มีที่สิ้นสุด เราต้องไปเพิ่มเติมเทคนิคหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ การถ่ายทอดจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ มันก็คือทางลัด ทางลัด ไปทางลัด ไม่ต้องไปเรียนรู้ ไม่ต้องไปทำผิด ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะ มันก็พื้นฐานแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ เมื่อคืนนี้ก็อีหล่าก็อยู่โดมเนาะ อยู่ฮอด 3 ทุ่ม เพิ่นถ่ายแล้วเพิ่นก็ย่างไปเล่นนำทีมงาน ก็ถ่าอามาเดี่ยวเพิ่นเฮ็ดอ่อมไก่ให้หลานสาวกิน นี่นะ กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยก็เดินทางเข้าที่พักนะครับ มื้อนี้ก็ครบครันในทีมงานรถตู้นะครับ มีทั้งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ พ่อเอกแม่หน่อยแองจี้ พี่หมอนอิงนะครับ ก็ถือโอกาสทักทายพี่น้องเนาะ ทักทายกันสบายดีหลายเรื่องหลายราวนะครับ มีทั้งความปลาบปลื้มใจเนาะ เห็นอีหล่าไปหาหลวงปู่ ถวายเสียง คนอินก็คือขนคิงลุกน้ำตาคลออยู่นะครับ แต่ว่าเสียงในนั้นอาจจะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้างเป็นบางช่องนะ แต่ว่าก็สัมผัสได้ รับรู้ อันนี้ก็คือความฮักความแพง ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็เป็นเนาะ มันเป็นอีหยังที่แบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใด มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นมาเองนะครับ ก็วันนี้ก็มาลุ้นกันเนาะ อีหล่าใส่ชุดเป็นผู้สาวเนี่ยนะ เรียกคุณหนูบูติกบ่ ก็เป็นตาฮัก เป็นอีกลุคหนึ่งนะ จากเด็กน้อยเด็กตาดำๆ ผู้สาวไทบ้านเนาะ อีกลุคหนึ่งนะครับ ก็ธรรมดาเนาะ ชีวิตคนมันต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตามภาวะทางสังคม บางครั้งในการเข้าสังคม มันก็ต้องมีการปรับตัวเนาะ มันก็ต้องเลือกเวลาโอกาสสถานที่นะครับ หลายๆ คนก็ต้องเปิดใจกว้างแน่นะ <laughs> เนาะ อันนี้เว้าเพื่อซื่อดอกเนาะ หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็อาจจะ แต่สำหรับผม ผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ ดีใจด้วย การแต่งตัว การแต่งกายก็สิให้อยู่แต่ในลุคเสื้อยืดอันนั้นนี่ มันก็ได้เป็นเวลาโอกาสสถานที่เนาะ บางเทื่อการแต่งองค์ทรงเครื่อง มันก็บ่ได้เฮ็ด มันไม่ได้ตัดสินว่าจิตใจคนคนนั้นหรือมันจะเปลี่ยนไป เขาเรียกว่าตามภาวะทางของสังคมเลย นี่ก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่มหาวิทยาลัยขอนแก่น แต่ว่าพอผมปล่อยคลิปแล้วก็น่าสิฮอดแล้วล่ะ เผลอๆ ก็ฮอดโดนแล้ว ก็สิได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยอยู่ที่ 8 โมง 40 นาทีนะครับ ใกล้ฮอดแล้ว มิฉะนั้นนะครับ อาจจะเป็นอะไรที่ล้าๆ เนี่ย แต่ว่าต้องขอประทานอภัยพี่น้องนะครับ ในการทำคลิปของผมส่วนมากก็สิได้เฮ็ดอยู่ประมาณนี้ล่ะ คันมีเวลาก็คือเราต้องขับรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นสไตล์ของข้าน้อยแล้วกันนะครับ ก็กราบประทานอภัยนะครับ ในบางกิริยา คำเว้าคำจาใดบ่ไพเราะเสนาะหู ผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ ก็ด้วยความฮักความแพงเนาะ ความฮักความแพง ก็อยากเว้าอยากจากับพี่กับน้องนะครับ อัปเดตสถานการณ์ที่อัปเดตได้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าม่วนซื่นโฮแซวนะครับ เป็นการพบปะสังสรรค์ทีมงานนะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง มีการตะเตรียมฉากไฟเนาะ เป็นการเตรียมซ้อมเสมือนจริงนะ ซ้อมเสมือนจริง ก็ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้อง แต่ว่าก็สิสั่นแหน่นะ อดเอาเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ทุกหม่องทุกบ่อน ที่ให้กำลังใจกันมาตลอด อบอุ่นนะครับ บอกโลกโซเชียลก็ประมาณนี้แหละเนาะ ทางนี้ก็เฮ็ดคอนเทนต์อิหยังหลายบ่เป็นดอก เฮ็ดไปตามกระยิม ทำไปตามความรู้สึกนะครับ คิดยังไงก็ทำยังไง คิดจั่งใดก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับ ไปเป็นลูกศิษย์นะครับ ไปรับความรู้เพิ่มเติม ไปฝนเขี้ยวเล็บ เพื่อได้นำเสนออิหยังที่มันดีๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เทคนิค วิธีการนะ การสร้างแรงจูงใจ ความหวังนะครับ การทำโซเชียลที่มันถูกต้อง ก็คือจั่งเมื่อคืนนี่แหละ ถ่ายคลิป ถ่ายถืกเนื้อซุมื้อแดง บ่แดงก็เหลืองนะครับ เป็นมาตรการของทางแต่ละแอป แต่ละสังกัดเพิ่น เฮาก็ต้องศึกษาเรียนรู้เนาะ แต่ว่ากันไปแล้ว ก็มีความสุขดีนะครับ มื้อนี้อีหล่าเสร็จแล้วก็น่าจะได้ต้องเดินทางกลับที่หนองคูซิตี้เนาะ แล้วก็เดินทางอีกทีวันที่ 26 บ่ เพื่อไปถ่ายรายการเนาะ ที่กรุงเทพฯ นะครับ พี่น้องติดตามนะครับ หลายๆ คนก็ฮู้แล้วล่ะนะครับ ฮู้หลายกว่าผมพู้นล่ะ เพราะว่าผมห่าลางเทื่อก็บ่รู้เด้ เพราะว่าบางครั้งมันก็ไม่มีเวลาเนาะ คันอยู่จั่งซี้บ่ค่อยได้เบิ่งหลายปานใดนะครับ สิเป็นการเว้ากันสัพเพเหระหลายกว่านะครับ ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา ขอบคุณหลายๆ ครับผม